S O S Special.
และตอนนี้ครับผมอยู่กับน้ำชาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี้มีความพิเศษอะไรมาฝากคุณผู้ฟังชาวสยามบ้างครับ
อ๋อ มีเพลงมาฝาก
แหมน้ำชานะครับ ถ้าพูดถึงสาวคนนี้เนี่ยเวลาเปรี้ยวเนี่ยเปรี้ยวเต็มที่อยู่แล้ว
<laughs>
เวลาร้องเพลงเร็วก็สนุกสนาน แต่เวลาร้องเพลงเศร้านะฮะเรียกได้ว่าสะเทือนใจมาก
ใช่ สะเทือนใจเลยทีเดียวต้องขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไม่ไม่ขนาดนั้น <laughs> ไม่ไม่ไม่นั่นมันข่าวอ่ะแล้วก็ก็ก็เป็นเอ่อเป็นเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดของน้ำชานะคะชื่อว่ายิ่งรักยิ่งเหงานะคะ
จริงเหรอ <laughs> อันนี้ดูแบบว่าดูระทึกขวัญนะ อ่าฮะ ครับ
เป็นโปรเจกต์ของ Grammy ชื่อว่าโปรเจกต์
ครับ
The Ladies รู้ทันผู้ชายรู้ใจผู้หญิงนะคะ แล้วก็มีนักร้องสี่สี่สี่เขาเรียกว่าอะไร เพราะว่ามันมีคนหนึ่งเป็นดูโอก็มีเต้นกับพลอยแล้วก็มีพี่โรสลินทิพย์มีชา
อืม
แล้วก็มีหนูนาหนึ่งธิดาค่ะ ที่อยู่ในโปรเจกต์นี้
ครับผม ก็ในส่วนของโปรเจกต์อ่ะโปรเจกต์นี้นะครับ ก็รวบรวมเอาสาวสวยมาด้วย เสียงร้องเพราะๆแล้วก็ปล่อยออก่มาก็บอกว่าเมื่อกี้บอกอยู่แล้วว่ารู้ทันผู้ชาย
ใช รู้ใจผู้หญิง
อ๋อรู้ใจผู้หญิงรู้ทัน
ด้วย รู้ทันผู้ชายรู้ใจผู้หญิง
ด้วย อืมนะฮะแบบแล้วออกมานะครับ และเอ็ม
ค่ะ
วี เพิ่งออกมาด้วย เอาเป็นว่าผมเพิ่งไปดูมา ใครไม่ดูต้องรอติดตาม แต่ว่าตอนนี้เราพูดถึงเพลงนี้กันก่อน
ค่ะ
ครับผมอ่าในส่วนของน้ำชานะครับ เพลงนี้ชื่อว่ายิ่งรักยิ่งเหงา
ใช่แล้วค่ะ
เป็นยังไงครับสื่อถึงยังไงบ้าง หรือตามตัวเลย
เอ่อพูดถึงความรักที่มันเปลี่ยนแปลงไปจืดจางไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต่างคนต่างรู้ว่ามันไม่เหมือนเดิมก็เลยก็เลยอืมเหมือนจะเป็นแนวบอกว่าห่างกันดีไหมเอาเวลากลับไปคิดหรือหรือจะยังไงต่อจะเดินด้วยกันหรือจะเดินแยกกันดีอะไรแบบนี้ค่ะประมาณนั้นซึ่งก็เป็นประสบการณ์อ่าของผู้หญิง
ครับ อืม ครับ
จริงๆผู้ชายก็ได้นะคือคือทุกคนแหละที่เหตุผลที่เลิกกันก็เพราะว่าความเหงาก็มีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็
มันเป็นเรื่องราวของความอิ่มตัวอย่างเงี้ยเหรอครับ แบบว่าเหมือนคบกันมานานแล้วไปกันไม่ได้
อืมไม่ใช่อะไรแบบนี้
คบกันแล้วแบบมี อืม แต่เพิ่งมารู้ตอนทีในวันที่สายนะฮะ
อืม
กว่าจะรู้ตัว
ใช่
เออ เมื่อกี้แต่ว่าน้ำชาพูดมาใน
แต่
inner แบบออกมามากเลย
โอ๊
มาจากชีวิตจริงหรือเปล่าเออ
ย
จริงๆนะเวลาพูดมาแบบ
ไม่ใช่ค่ะ
สุดๆเลยนะ <laughs>
<laughs> ไม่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 แต่ว่าด้วย M Music Video ที่ทำมาประกอบเพลงนี้เนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะพลิกพล็อตนิดนึง
ครับ อืม
ก็จะเป็นเรื่องที่แบบมีความรักทุกเพศเข้ามา
อืม
เออก็เลยอยากจะให้ทุกคนต้องดู
แหมพูดแบบนี้แล้วนะฮะ แหมพูดแบบนี้แล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าถ้าไม่ดูเนี่ยคุณเสียใจแน่นอนนะครับพูดถึงการทำงานกันบ้างดีกว่าในโปรเจกต์นี้
<laughs> ทุกเพศทุกเพศ ใช่ อ่าฮะ
เป็นยังไงบ้างครับ ทำงานร่วมกับสาวๆสวยๆ
ก็ก็ก็ดีนะคะได้พี่จิ๊บปกฉัตรมาเล่นเป็นอ่าเป็นอีกนางเอกหนึ่งในเรื่องนี้ก็อ่าอันนี้คือชาขอเองเลยชารู้จักพี่เขาเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วก็เลยเออพี่น่าจะเหมาะกับบทนี้อะไรเงี้ยก็เลยชวนพี่เข้ามาเล่น
คนอื่น ครับ อืม ครับ อืม
แล้วก็มีอีกคนนึงนะคะอ่าน้องแบงค์
ครับ
จากค่าย Exact นะคะเป็นน้องใหม่อือหือได้มาเล่นเป็นพระเอกใน
อืม
เอ็ม วี นี้ด้วยค่ะ
โอ้ดีมากเลยนะครับ ออกมานะฮะ ตอนนี้น้ำชาก็จะเป็น เอ่อ จะเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ เจ๊ดัน <laughs> เออดันให้น้องเขาดังด้วยนะฮะแล้วก็เข้าไปสามารถติดตามด้วยนะครับต้องบอกว่า
<laughs>
เอ็ม วี เพลงนี้เนี่ยก็ถ่ายทอดความเหงาของคนที่เป็นคู่รักกันแต่อย่างที่บอกน้ำชาพูดบางทีอาจจะมีการไม่เข้าใจกันแล้วก็บางทียังรักอยู่มันเลยกลายเป็นความรู้สึกเหมือนเหนื่อยใจ
ค่ะ อ่าฮะ
แต่ต้องคบไปแต่วันนึงบางทีมันมีคำมันมีคำตอบของความรักอยู่แล้ว
อ่าฮะ
อืมนะฮะพูดถึงตอนที่อ่าไปทำงานในห้องอัดเป็นยังไงบ้างครับน้ำชาแต่น้ำชาเนี่ยผ่านมาซิงเกิลมาเยอะมากๆใน่
ใช
การแบบว่าบิวอารมณ์เนี่ยคงไม่ไม่ยากเท่าไหร่อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ก็ไม่นะคะคือฉันเป็นคนที่เวลาฉันเข้าใจกับบทกับตัวละครที่ต้องเล่นอย่างเงี้ยฉันก็จะ
ครับ
ก็จะก็ก็มันมันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ชารู้สึกว่าเออมันอินแล้วมันไปได้อะไรเงี้ยก็ไม่ใช่เรื่องยากอยู่แล้วเพราะโดยส่วนตัวฉันก็มีเล่นละครเล่นละครอะไรเยอะจุกเอ๊ะจุกจิกจุกจิกตลอดเวลาอยู่แล้ว
อืม ครับ อืม
อ่าฮะ
ดีมากจริงๆนะครับก็สาวคนนี้แบบว่าถ่ายทอดอารมณ์ออกมา
<laughs> ค่ะ
สุดๆเลยทีเดียวผมเชื่อว่านะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงแล้วแต่ถ้าได้ฟังเพลงนี้ผมว่าเชื่อว่ามันอาจจะมีครั้งหนึ่งที่ความรักของเราเป็นแบบนี้หาคำตอบไม่ได้แต่ด้วยยุคปัจจุบันที่มันสังคมมันเปลี่ยนไป
ค่ะ
ผมอยากจะแบบพูดมากๆเลยมันคันปากนะฮะเอาเป็นว่าคุณต้องไปดู
ว่า
เอ็ม วี เออคุณต้องไปดู
<laughs>
เอ็ม วี นะครับแล้วแบบอ๋อสังคมมันเป็นอย่างนี้จริงๆมันเป็นเรื่องจริงของสังคมนะ
ค่ะ มันก็คือความรักแหละไม่ว่าจะเพศไหนใครก็ตามมันมีสิทธิ์ในการรักหมดทุกคนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแบบชาวว่าการที่พล็อตมันออกมาแบบนี้มันทำให้คนออกมายอมรับความรักในหลายๆรูปแบบได้อะค่ะ
ครับ ครับ ครับน้ำชาครับไหนๆเมื่อกี้ฟังแบบอย่างเงี้ยเพราะแล้วอะอยากให้น้ำชาร้องสดๆให้ฟังสักนิดนึงได้ไหมอะ
ค่ะ อืม ขอบคุณมากนะคะขอบคุณสำหรับการโปรโมทวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs>
<laughs> เวลาอ่าอ่าโอเค
อ่าอ่าอ่าโอเคครับ
ยิ่งรักก็ยิ่งเหงา ยิ่งคบกันยิ่งเหนื่อยใจ ปวดร้าวมากแค่ไหน ถึงเธอและฉันก็รู้ดีเอาแค่นี้แล้วกัน <laughs> ยังไม่ได้วอร์มเสียง
โอ้โหนะฮะ ขนลุกนะฮะโอ้โห
<laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> ห้องห้องนี้แอร์หนาวใช่ไหม
ก็นิดนึงนะคะ
<laughs> ไม่ใช่เสียงร้องเขาเพราะต่างหาก
<laughs> คือคือตอนนี้ตอนนี้แบบที่คอชอบมันมีน้ำแข็งเกาะเต็มไปหมดเลยเมื่อกี้ตอนฉันร้อง
โอ้นะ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 อ่าอ่าอ่าเอาเป็นว่าถ้าอยากฟังแบบเต็มๆนะครับก็สามารถติดตามกันได้ที่
<laughs> ค่ะ
SOS Radio Sound of Siam Square ของเราขอกันมาได้เลยแล้วกันนะฮะอยากจะให้เพลงนี้เนี่ยติดชาร์ตของเรานะครับโทรมาขอได้ทุกช่วงดีเจละกันนะครับแต่ถ้าฟังแล้วอินมากๆไปดู
ค่ะ ค่ะ
เอ็ม วี เสร็จแล้วก็สามารถดาวน์โหลดกันได้ใช่ไหมน้ำชา
ใช่ค่ะ สามารถไปดาวน์โหลดกันได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามห้าสามศูนย์ศูนย์หรือดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์เก้าห้าค่ะ แล้วก็ขอฝาก Instagram ด้วยแล้วกันนะคะ
ครับผม
ไหนก็มาแล้ว แอทน้ำชานะคะ N A M C H A underscore T E A ค่ะ
อืมเข้าไปติดตามความเคลื่อนไหวกันได้ละกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงร้องเพราะๆแบบนี้นะฮะก็ในคลื่นของเราด้วยรวมไปถึงว่าใน
ใช่ค่ะ
Instagram ของน้ำชาอยากจะรู้ว่ากิจกรรมของน้ำชาเนี่ยจะมีการนะฮะเดินสายโชว์อะไรบ้างก็สามารถติดตามกันได้ด้วยละกันนะครับ
ทำอะไรบ้าง ใช่ค่ะ
อ่ะงั้นในช่วงนี้ไหนๆถือว่าเป็นเจ้าแม่ต้องบอกเลยว่าเป็นเจ้าแม่แบบเพลงเศร้าๆขนาดนี้ให้กำลังใจคนที่แบบเขามีความรู้สึกเหมือนเพลงน้ำชาหน่อยยิ่งรักยิ่งเหงาหน่อยฮะ
ค่ะ ก็อยากจะบอกว่าเอ่อเรื่องความรักเนี่ยก็จะเชื่อในในความรักส่วนตัวนะก็คืออ่าทำให้มีความสุขที่สุดอะค่ะแต่ถ้าในเมื่อถ้ามันไม่มีความสุขมันไม่ใช่อย่างที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ต้อง let go ก็คือจะต้องปล่อยวางอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยเพลงนี้เนี่ยก็มีขึ้นมาเพื่อที่จะปลอบใจผู้หญิงทุกคนหรือใครก็ได้ที่มีประสบการณ์นี้อยู่ก็คืออาจจะไม่ค่อยเข้ากับความรักที่มีอยู่หรือว่าเกิดความเหงาขึ้นแล้วก็อาจจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ไม่แน่ใจก็อยากจะให้ลองฟังเพลงนี้แล้วก็ค่อยๆคิดอะค่ะ
นี่ต้องบอกว่าเธอถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้ดีมาก ทุกคำนะฮะ
<laughs>
ทุกประโยคที่พูดมาคือน้ำชาเหมือนแบบคิดตามแล้วก็พูดออกมาจริงๆ เหมือนแบบเป็นอารมณ์เหมือนว่าถ้าเป็นคลื่นดังๆก็จะแบบว่าเป็นที่ปรึกษาเป็นกูรูด้านความรักได้นะ
อ่าใช่ชอบชอบคุณจะเปิดรายการนะคะเป็นแบบว่าเป็นแบบ
<laughs>
<laughs> ปรึกษาปัญหาความรักอะไรแบบนี้
สวัสดี สวัสดีคุณผู้ฟัง
สวัสดีคุณผู้ฟังนะคะวันนี้ผู้ชมคนเป็นไงกันบ้างคะเอ่อ
<laughs> แล้ววันนี้เรามี topic นะฮะ <laughs>
วันนี้เรามี topic หนึ่งนะคะจากคุณจุดๆๆนะคะ
เออ เออ ไม่ใช่นะ <laughs> คนละคลื่นกัน
เออเออเออ
อ่าฮะ ก็สามารถติดตามได้แล้วกันนะครับ ในส่วนของซิงเกิลเพราะๆแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นโปรเจกต์ที่น้ำชาตั้งใจทำงานด้วยกับโปรเจกต์รู้ทันผู้ชายรู้ใจผู้หญิงเป็นซิงเกิลที่สามที่ปล่อยออกมาในโปรเจกต์นี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เออ แล้วโปรเจกต์นี้ผมว่านะ ยอดนะฮะดาวน์โหลดถล่มทลายแน่นอน เพราะว่าผมเชียร์คุณอยู่ <laughs> อ่ะครับผม
สาธุขอบคุณค่ะ
โอกาสหน้านะฮะ เดี๋ยวถ้ายอดเออเขาเรียกวิวนะฮะ ถล่มทลาย เหยียบล้าน
ค่ะ
เข้าล้าน
ค่ะ
แล้วก็ยอดดาวน์โหลดถล่มทลายนะฮะ ต้องมาอีกนะครับ
โอ้ยค่ะค่ะ
แล้วก็ต้อง request ว่ามาช่วยดีเจเบิร์ดด้วยนะครับ
โอเคค่ะ
<laughs> วันนี้ขอบคุณน้ำชาด้วยเอาเป็นว่านะฮะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้คือในส่วนของซิงเกิลเพลงช้าๆนะครับ ถ้าคุณชื่นช่อบขอกันได้เลยละกันนะคะ
ใช
อ่ะเมื่อกี้พูดปลอบใจแล้วท้ายสุดเลย
ค่ะ
ตั้งใจทำงานมาขนาดนี้ โปรโมทงานตัวเองได้เลยเต็มที่ครับ
ก็ขอฝากฝากเพลงซิงเกิลล่าสุดของน้ำชานะคะยิ่งรักยิ่งเหงานะคะในโปรเจกต์ The Ladies รู้ใจรู้ทันผู้ชายรู้ใจผู้หญิงนะคะก็ขอฝากด้วยรหัสดาวน์โหลดดอกจันหนึ่งสองสามห้าสามศูนย์ศูนย์หรือว่าดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์เก้าห้าค่ะ
วันนี้ขอบคุณน้ำชาด้วยนะครับ ที่มามอบความสุขให้กับดีเจ <laughs> แล้วก็แล้วก็คุณผู้ฟังเนี่ยทางบ้านด้วยนะครับ
<laughs> ยินดีค่ะ
โอกาสหน้าไว้เจอกันนะครับ
<laughs> ค่ะ
S O S Special.